โตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทัก อัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสติ อ้าวใครนั่งไม่ไหวก็ยืนข้างๆใครใครนั่งไม่ได้ก็ยืนข้างๆไปไปฝั่งนี้บ้างก็ได้โยมเออ เดินเดินไปฝั่งโน้นก็ได้เออใครนั่งไม่ได้ก็ยืนข้างๆเอา เออนั่งไม่ลงก็ยืนข้างๆเขาเราคนที่นั่งได้ก็นั่งสองแถว อ้าวเดินไปฝั่งโน้นบ้างฝั่งโน้น เดินไปด้านฝั่งโน้นได้เออ เออ จะได้ balance กันสองฝั่ง
ผมขอจักอันนั้นนะครับ
อ้าวมี
ผมให้ฝรั่งครับ
เออหลายๆภาพเลยเออหลายๆภาพเลยไม่ต้องกลัวเปลืองเพียง เออ เออ